สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรุ่นยอดฮิตจากเจ้าคันนี้นะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี่คือรถหน่วยงานปลดประจำการนะ เพชรยนต์เราเติมสต็อกมาให้รัวๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆ แล้วล็อตนี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยบอกเลยนะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ แต่ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่หางบเรทผ่อนไม่ข้าม แปดพัน อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าๆเนี่ยแนะนำเลยค่ะ รีบทักหาน้องกิ่งก่อนที่รถจะติดจองไปก่อนนะ มีเข้ามาให้ไม่มาก แถมยังเป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์เป๊ะแบบนี้ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบ เลย ใครสนใจนะคะ โทรหาน้องกิ่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ได้เลยนะ รถสวยๆอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ เพชรยนต์ของเรานะ คัดเกรดคุณภาพรถมาให้แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่วิ่งกลับสีเปลี่ยนเครื่อง เรารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตัวรถนะ สังเกตได้เลยนี่คือ สีไม่โทรมนะคะ ไม่มีถลอกสีไม่กร่อนเลยของเดิมของแท้โรงงานนะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีละอองน้ำเข้า แถมยังได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่คือตัวที่เปลี่ยนโฉมมาแล้วนะคะโฉบเฉี่ยว ดูสปอร์ตทันสมัยเพิ่มมากขึ้น แถมรถยังเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพจ้างใช้ในกรุงเทพเลยนะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งาน เอาไว้ขับทำงานใช้งานในครอบครัว หรือเอาไปต่อยอดธุรกิจวิ่งงานรับจ้างอย่างเงี้ยนะคะ รีบทักมาเลย เพราะรุ่นนี้บอกเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ เพราะค่าอะไหล่สึกหรอค่า maintenance เนี่ยไม่สูงไม่แพงเลยนะคะ แถมยังได้รถที่สวยคุณภาพดีนะคะ นี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถใกล้ๆนะคะ เส้นสายคมๆไม่มีรอยบุบรอยชน สเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ สีเดิมโรงงานเช่นเดียวกัน ล้อแม็กไม่มีรอยแตกหักแตกร้าว ไม่มีรอยขูดรูดมานะคะ อย่างรอยเล็กๆน้อยๆตรงนี้เดี๋ยวให้ช่างเก็บงานให้เลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานแม็กขอบ สิบหก นะ สเปคเดิมใช้งานได้อีกยาวๆเลย อ่า ตัวยางเนี่ยไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเสื่อมสภาพนะคะ นี่คือยางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่พร้อมใช้งานเลย ในส่วนของโครงสร้างด้านในก็ ไม่มีผิดรูปนะ โช้คไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อค่ะ เผื่อใครที่อยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ สามารถติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง เพราะว่าน้องกิ่งอยู่ประจำที่ร้านเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะ รถสวยๆ รถรอปรับสภาพอยู่เพียบเลยนะ เพราะสต็อกเรามีจริงๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าคันได้ กับ Toyota Corolla Altis เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการติดแก๊สมาก่อนนะ คันนี้เป็นระบบเบนซินล้วนเลย ในส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะ ไฟลงไฟเลี้ยวก็อยู่ที่ฝั่งด้านตัวกระจกมาให้แบบนี้เลย ฟิล์มก็ติดมาแล้วนะคะ กระจกของเดิมโรงงานนะ โลโก้ของ Toyota ทุกบานเลย กระจกไม่มีเปลี่ยนนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไม่มีรอยสะเก็ดหินโดนเลยนะ แถมติดฟิล์มมาด้วย โครเมียมด้านบนก็ไม่มีผิดรูปนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลย หลังคาด้านบนไม่มีบุบไม่มีรอยถลอก ไม่ต้องกลัวรถตีลังกากลับสีมานะคะ คันนี้ของเดิมโรงงานเลย ในส่วนของปี สองพันยี่สิบ นะคะ ภายในเขาได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพอาจจะมีคราบการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราดูแลให้ปรับสภาพให้ทั้งภายนอกและภายในเลย พื้นที่กว้างขวางนั่งสบายค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนนั่งหรือเบาะนั่งข้างนะคะ เบาะตัวใหญ่ขึ้น ดูสปอร์ตขึ้น แถมยังได้เป็นเบาะหนังสีดำนี่คือได้เฉพาะปี สองพันยี่สิบ นะ ถึงจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ ต้องเป็นปี ยี่สิบ ขึ้นไปเท่านั้น ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ รุ่นนี้จอทัชสกรีนไอ้ไม่ใช่ทัชสกรีนขออภัย เป็นจอวิทยุเชื่อมต่อกับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ และเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วย ถ้ารุ่นเดิมยังไม่สามารถเชื่อมได้นะ ระบบแอร์ก็ได้เป็นแบบออโต้ให้แล้วค่ะ ใช้งานง่ายฟังก์ชันครบนะ เกียร์ก็เป็นแบบถุงดีไซน์สวยหรูดูสปอร์ต มีช่องใส่แก้วน้ำให้สองช่อง เกียร์ออโต้ขับได้ทุกอาชีพ ขับได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้งานได้เลย คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านไม่มีรอยบุบรอยร้าว ไม่มีรอยด่างพร้อยนะคะ กับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ๆขาคันนี้ปี สองพันยี่สิบ กับรุ่น หนึ่งจุดหก จี Toyota Corolla Altis รถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่เห็นคลิปนี้นะคะ น้องกิ่งมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะ อยู่จังหวัดไหนแจ้งน้องกิ่งมาได้เลย ออกรถได้ทุกอาชีพนะ อันนี้ย้ำเลยก็ยังการันตีคำเดิม ขอเพียงแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้นะคะ เอารายละเอียดเอาข้อมูลมาพูดมาคุยกันก่อนนะ น้องกิ่งเป็นที่ปรึกษาด้านการขายยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกๆด้านเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายค่ะ นั่งสองคนสามคนไม่อึดอัดไม่แออัดแถมยังมีตัวล็อกคาร์ซีทให้เผื่อบ้านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ ใส่คาร์ซีทได้แล้วยังมีตัวล็อกเด็กให้นะ ที่ตัวประตูด้านหลังนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยรอยเม็ดอาร์คขอบประตูนะคะ ดูได้เลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดมาแน่นอนทุกอย่างของเดิมโรงงาน รวมถึงยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยน้ำรั่วน้ำซึม กระดูกงูไม่มีผิดรูปนะคะ อันเนี้ยหนังกระดูกงูนะคะ ยางกระดูกงูยังแน่นอยู่เลย ขออนุญาตไม่แกะละกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ยางเสื่อมสภาพนะ อันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบ กับคันนี้นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรหาน้องกิ่งได้เลย น้องกิ่งมีรถให้เลือกหลายคันนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะ อักษรสัญลักษณ์อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ โลโก้ของ Honda Toyota นะ แล้วบอกเลยว่าถ้าถามถึงพื้นที่ใส่ของด้านหลังคันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะเขามีพื้นที่ให้กว้างสุดๆเลยนะกว้างสุดๆนอกนั้นยังไม่พอนะคะในส่วนของยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้แบบครบเซตเลยนะ นะสภาพสวยๆเลยพร้อมใช้เลยคันนี้นะเอาไปนะคะกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะตามรอบเลยนะไม่ต้องกลัวว่ารถย้อมแมวรถกลับสีเปลี่ยนเครื่องรถกอไม้มานะคะเรามีวารันตีรับประกันให้ นะ อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะสภาพตัวเบาะไม่ช้ำไม่สึกเลยนะเบาะไม่มีรอยปริรอยแตกสภาพแบบตึงๆเด้งๆเลย สวยมากคันนี้นะคะ ยิ่งใครที่มีงบจำกัดอยากได้อ่ะสี่แสนต้นๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ก็บอกเลยว่าคันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะในความคุ้มความทนนะคะต้องยกให้กับ Toyota Altis รุ่นนี้เลยนะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนโฉมมาแต่ขายดีมากๆนะคะเขามีฟังก์ชันการใช้งานมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวแล้วอย่างสภาพสวยสภาพน่าใช้ขนาดนี้ไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์ให้ยากไม่ต้องไปโดนดอกเบี้ยที่สูงนะคะทางเพชรยนต์เราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นนะคะ สองจุดสามเก้า เดี๋ยวขอกรณีพิเศษให้เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลถามว่าเยอะไหมปี สองพันยี่สิบ นี่คือรถที่มีการเข้าศูนย์ตลอดรถจะไม่ช้ำรถจะไม่สึก ไม่มีความโทรมเลยนี่ถ่ายให้เห็นแบบชัดๆนะคะใช้กล้องสดถ่ายไม่มีการแปลงรูปใดๆนะคะสนใจติดต่อหาน้องกิ่งหรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง แอดไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปจัดได้เลยกับ Toyota Corolla Altis คันนี้สำหรับวันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ